ถ้ามนุษย์ใช้ความสุขนำทางชีวิต ชีวิตของเขาจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลย แต่หลายคนก็มาจากพื้นที่แห่งความกลัว แห่งความวิตกกังวล แห่งความสิ้นหวัง ซึ่งพวกเขานั้นรับแนวคิดความคิดความเชื่อมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะโดยการเห็นภาพการได้ยินเสียงจากผู้ใหญ่จากคนใกล้ชิด จากเพื่อนจากสังคม โรงเรียนมหาวิทยาลัยบริษัทที่ทำงาน สังคมคนรอบข้าง การที่เรามาจากพื้นที่เหล่านั้น ทำให้เราไม่เชื่อมั่นในชีวิต ไม่ไว้วางใจให้ชีวิตนำทางเราไป เราไม่กล้าที่จะให้ความสุขในหัวใจของเรานั้นนำทางชีวิตเราไป ผลคืออะไร ผลก็คือเราใช้ชีวิตด้วยความทุกข์ยากลำบากฝืนทน ต้องทำอะไรต่างๆที่เราคิดว่าควรจะทำที่จะต้องทำตามบรรทัดฐานของคนอื่น ตามบรรทัดฐานมาตรฐานของสังคม ที่บอกว่าเราควรจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าไม่ทำแบบนั้นแสดงว่าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนไร้ระเบียบ เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนที่ไม่เป็นผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆ ตามแต่ที่จะนิยามให้เราไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่เรามีความสุขจากหัวใจของเราอย่างแท้จริง แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราค้นพบว่าความสุขที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไร เราทำอะไรแล้วเราทำอย่างมีความสุขและสบายใจ โดยที่ไม่ต้องอยู่ในอาการของคนที่อดทนฝืนหรือภาคเพียรพยายามบากบั่นมานะอุตสาหะ นั่นแหละค่ะก็คือคำตอบของจักรวาลที่ให้กับเราที่นำทางชีวิตของเราว่าเราควรที่จะเดินไปทางไหน เราควรที่จะเดินทางตามความสุขของเราไปในทิศทางไหน โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับเสียงของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับเสียงแห่งความสุขที่นำทางชีวิตของเรา